สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะอาจจะมีเรื่องของความจำเป็นนะคะในการรับผิดชอบ หรือในการทำงาน บางรายเกี่ยวกับการรับภาระนะคะ ทนอดทนทำเพื่อเงินเพื่อครอบครัวนะคะ เป็นสัปดาห์ที่บ่งบอกถึงสภาวะจิตใจนะคะ ที่มีความวิตกกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของทรัพย์ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆ ภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะ ให้ระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าการแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว หรือว่า มีเรื่องจุกจิกกวนใจระหว่างทางนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เซ็นสัญญานะคะ ตกลงมีการตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดีนะคะ สัปดาห์นี้ถ้าใครชวนลงทุน ก็ให้ชะลอไปก่อนนะคะ ไม่เหมาะที่จะลงทุนหนักๆในช่วงนี้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ได้รู้จักอดออม มีการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะ มีการรู้ค่าของเงินนะคะ เก็บรักษาเรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงินทองได้อย่างดีนะคะ ชาวสิงห์ก็จะมีความหวงแหนในสิ่งของนะคะ ที่อุตส่าห์ทำงานหามานะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความเครียด ความดัน เรื่องของปวดเข่านะคะ ปวดเข่า ปวดสะโพกนะคะ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวได้ง่ายนะคะ ก็ให้ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ความรักนะคะ ถ้าเกิดเป็นรักที่ต้องลำบากหรือมีความทุกข์นะคะ ก็ไม่เหมาะกับชาวสิงห์นะคะ อาจจะต้อง พักเรื่องของรักไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใครเจอคนที่เพียบพร้อมนะคะ ก็ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะ ท่านที่มีคู่ในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์วางแผนเรื่องความมั่นคง การต่อเติมบ้าน การผ่อนสินค้าซื้อรถ ซื้อของจำเป็นเข้าบ้านนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงลงตัวในความรักเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ